สวัสดีครับ สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ครับ มื้อนี้มาบ้านน้ำมีหน่อย มาบ้านลุง
ไอ้หน่วยเงาะ
บ้านลุงอยู่ไกลเขา อยู่ตีนเขาเลยพี่น้อง อยู่ทางนี้ข้าเจ้ากระปลูกบักเงาะ พี่น้องเห็นบ่บักเงาะกำลังเป็นหน่วย บ่ทันแดง นี่ก็ต้นเงาะ บ่ทันแดงอยู่พี่น้อง กำลังเขียวๆ นี่ เป็นลูกละกำลังสีแดง สวนเขาเจ้าทางนี้ปลูกบักเงาะทุเรียน ลองกอง พี่น้อง ต้นนี้ดกดก บักเงาะกำลังเกิดหลาย
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมา
นี่ทางนี้แดงละ
บ๊ายบาย
โอ้บักเงาะเป็นหลายครับ ทั้งพุ่นก็แดงละ สวนเข้าเจ้า เอามาให้เบิ่งว่าเข้าเจ้าทั้งนี้เข้าเจ้าปลูกบักเงาะปลูก ผลไม้กัน พุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง โอ้ ทั้งนี้ก็ต้นเงาะ ออกหน่วยให้กันหน่วยหลายหลาย เขียวอื้อลืออยู่ บ่ทันสุกบ่ทันอันนี้อยู่ แต่ว่าท้องฟ้าวันนี้ก็โอ้ยแจ่มใส มาพาพี่น้องย่างเลาะ โอ้นบ้านลุงอยู่พุ่น หลังสีแดงแดงสูงสูงพุ่น อันนี้พากันย่างเลาะ เบิ่งสวนเขาเจ้าปลูกบักเงาะ
ตัดไม้อีกแล้ว
ทางนี้ปลูกต้นสักพี่น้อง ต้นสักบักม่วง มีหมา อันนี้ก็ต้นเงาะ โอ้ต้นได้ไม้ค้ำเลยพี่น้องเอ้ย เคยสิเป็นดกหลายพุ่น แดงแดงอยู่ข้างเทิง อยู่บ้านก็ปลูกอยู่ต้นหนึ่งพี่น้อง <laughs> กำลังปลูกต้นน้อยๆอยู่
กำลังสุก
อันนี้กำลังสุกแดงอยู่ข้างเทิงบักหลายอยู่ ทางพี่เขาเจ้าก็ปลูกมันครับ เห็นสูงๆนั่นปะ อันนั้นต้นยางพารา นี่ถนนนี่น่าสิยาวไปฮอดเขาพุ่นละพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ สองข้างทางนี่ก็ต้นสัก โอ้เป็นตาลมเย็นฮะ บรรยากาศพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศครับ มีแต่ภูเขากับป่ามัน
เดินมาข้างทาง เดินมาแล้วก็มาเจอ
บรรยากาศข้างทางครับ รอลุงอยู่ ลุงไปป่ายางอยู่บ่ทันมาบ้านก็เลยได้เอายางออกมาเลาะเล่น ทั้งคุณกับเขาครับพี่น้อง พุ่นละป่ายางของลุงน่ะสิอยู่ในภูเขาพุ่นละ อยู่ตีนเขาพุ่นละพี่น้อง อันนี้ก็มีทางลาดยางเข้าไป นี่ พากันมาย่างเลาะสองคน บ่มีอย่างไรครับเอาบรรยากาศข้างทางให้มันไป แล้วก็ป่ายาง สวนหมากไม้ของลุงน่ะสิอยู่ข้างในหมดแล้วครับบ่รู้ว่าสวนใดกันเลยบ่ได้ เข้าไปหาแกอยู่สวน เฮ็ดหยังน้อ พวนน่ะโอ้ย ที่ย่างกลับแล้วพี่น้อง กลับไปรอลุงอยู่บ้านคือเก่า เอาละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel นี้นะครับ สวัสดีครับ